สวัสดีครับผมพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมวันนี้พี่รัฐนะครับจะมาทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ น้องชวนชมด่างนะครับ นี่ อันนี้น้องเป็นชวนชมด่างนะครับ แต่พอดีเราเลี้ยงมานานแล้วอะแล้วก็ น้องไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ ลำต้นเริ่มลีบแล้วนะครับ แล้วก็สีของใบนี่ก็ไม่ด่างแล้ว เห็นไหม กลายเป็นเขียวเต็มที่จริงๆมาใหม่ๆนี่คือขาวด่างนะครับ มีเหลืองมีขาวอะไรอย่างเงี้ยด่างเลยพันด่างนะครับ แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาไม่ด่างนะครับ พี่ก็จะทำการ ถือโอกาสเปลี่ยนดินแล้วก็ บำรุงต้นไม้เขาไปในทีเดียวนะครับ รอบนี้พี่จะทำการโชว์รากนะครับ คือคราวที่แล้วเราใส่ไปในดินเยอะไปนะครับ รากเขาเลยไม่สวย เดี๋ยววันนี้เราจะทำการโชว์ราก โดยการใช้หินเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ นี่ลูกบอลนะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ โอเคครับ เริ่มแรกนะครับชวนชมเขาไม่ค่อยชอบดินเยอะนะครับ เราก็จะทำการเหมือนเดิมครับรองกระถางด้วย ถ่านก่อนนะครับ สีดำ จากนั้นพี่จะใช้กาบมะพร้าวนะครับ ช่วย จะใช้ดินให้น้อยที่สุดนะครับ น้องไม่ค่อยชอบ ดินมาก แล้วก็ไม่ชอบความชื้นไม่ชอบน้ำนะครับ ดังนั้นเราก็ พยายามเดี๋ยวทำเสร็จก็จะพยายามให้อยู่แดดๆแล้วรอบนี้นะครับ ใส่ไปเยอะหน่อย มีผู้ช่วยอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ ก็คือพี่จะลองกระถางด้วย กาบมะพร้าวเยอะๆเลยนะครับ เกินครึ่งหนึ่งของกระถางเลยนะครับ แล้วก็ ตบด้วยนี่ครับ ดิน โรยไปครับ โรยหน้าดินครับ ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับพี่จะทำการ โรยนี่ครับ ปุ๋ยนะครับ16 16แล้วเดี๋ยวก็จะทำการ วางน้องนะครับ ไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ ตรงรากของน้องนะครับ พี่จะ ทำอย่างนี้นะครับ ก็คือเอาหินนะครับ วางอยู่ใต้นี้แล้วก็โปะด้วยทับด้วยดินอีกทีหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับผมก็คือพอเราได้ center นะครับ ตรงกลางนะครับ เราก็จะเอาหินนะครับ สีแดงลูกบอลนะครับ วางแล้วก็ เอารากของเขานะครับ รากแก้วเลยนะครับ วางด้านบนแล้วเดี๋ยวเอา ดินนะครับโปะบริเวณ โคนต้นนะครับ โอเคครับ เทคนิคนี้นะครับ จะช่วย เวลาน้องเขารากเดินก็คือตรงกลางก็คือจะโชว์รากนะครับ นี่นะครับ พี่ได้ทำการโรยหน้าดิน ทับไปนะครับ เพื่อให้น้องอยู่ตัวนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะโรยหินโรยหน้าอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับผมผลงานเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ชวนชมด่างของพี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับ แล้วก็โรยหินโรยหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม จากนั้นเดี๋ยวพี่จะทำการรดน้ำแล้วก็ วางตากแดดปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางไป น้องจะมีพัฒนาการเจริญเติบโตขึ้นบ้างไหมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ นี่ผู้ช่วยอยู่ด้านในนะครับ ออกมาไม่ได้นะครับผม <laughs> โอเคครับ